สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัท บางจากปิโตรเลียม จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมาภิบาลค่ะ รายการของเรานะคะก็จะนำธรรมะดีๆนะคะ ส่งตรงให้กับคุณผู้ชมถึงที่บ้านค่ะ โดยการร่วมพูดคุยกับพระวิทยากรประจำรายการนะคะ ตามหัวข้อต่างๆ และสำหรับวันนี้ค่ะ เรื่องราวจะน่าสนใจแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปติดตามช่วงแรกเลยค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะน้ำผึ้งค่ะก็อยู่กับพระมหาเด่นศักดิ์สุขุมาโลจากวัดเทพลีลาค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ธรรมสวัสดีโยมน้ำผึ้ง
เจ้าค่ะ
เจริญพร ท่านผู้ชมด้วยนะ
เมื่อสักครู่ <laughs> เมื่อสักครู่นะคะก็คือว่าเราพูดถึงว่าเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัญหาค่ะ
<chuckles>
แล้วทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่า มนุษย์เราส่วนใหญ่เจ้าค่ะ
เจริญพร
มักจะเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆไปจนถึงปัญหาใหญ่หรือบางคนมักจะมีคำพร่ำบ่นเสมอว่าทำไมปัญหาเยอะจังทำไม อะไรๆก็ไม่เป็นดั่งใจเราเลยคือความคิดแบบนี้การพร่ำบ่นแบบนี้การที่มนุษย์เราต้องเจอแบบนี้มันเกิดจากอะไรเจ้าคะ
มันก็ไม่ได้เป็นดั่งใจเราหรอก มันก็หมุนไปตาม ธรรมชาติของมัน
เจ้าค่ะ
โลกมันก็หมุนไปนะ พระอาทิตย์มันขึ้นแล้วมันก็ตกนะ แต่ถ้าใจเราไปยึดกับปัญหา เราก็จะรู้สึกว่า ชีวิตเรานั้นทำไมมันมีปัญหาเยอะจัง ในขณะที่ พระอาทิตย์มันขึ้นแล้วมันตก ถ้าเราไม่อยากให้มันตก เราจะรู้สึกว่า มีความทุกข์ไหม ถ้าเราไม่อยากให้พระอาทิตย์ตก
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆใจเราเนี่ยมันไปฝืนธรรมชาติ
เจ้าค่ะ
ธรรมชาติของมนุษย์ก็มีปัญหาตั้งแต่ลืมตา บนโลกใบนี้แล้ว <chuckles> คือมันก็มีทั้ง
เจ้าค่ะ
ปัญหา ทั้งความทุกข์ความสุขปัญญา
เจ้าค่ะ
อยู่ข้างในนั้นนะ เหมือนเส้นตรงชีวิตของเราเส้นกราฟชีวิต มันก็จะขึ้นลงขึ้นลงของมัน นะ ถ้าเส้นตรงเนี่ยอันตราย <chuckles> ถ้าชีวิตเรียบง่ายตลอดเนี่ยอันนี้อันตราย <chuckles> ใช่
ผิดธรรมชาติใช่ไหมเจ้าคะ
มันไม่ใช่ชีวิตความเป็นมนุษย์แล้ว
เจ้าค่ะ
เจริญพร ฝนมันตกแล้วล่ะนะ ปัญหาคือฝนตก เราไม่อยากให้ฝนตก เป็นทุกข์ไหม
ก็ถูกนะเจ้าค่ะก็ไปฝืนธรรมชาติ
ทุกข์นะ เพราะว่าเราไปฝืนธรรมชาติ
เจ้าค่ะ
แต่ว่าเรา น่าจะมีวิธีบริหารจัดการ ตัวเองได้ในขณะที่ฝนมันกำลังตก
เจ้าค่ะ
ใจเราเป็นยังไงโลกมันก็จะสะท้อนออกมาเป็นอย่างนั้นแหละนะพระพุทธเจ้าบอกว่าจิตเตนะนิยติ โลโก โลกหมุนไปเพราะใจสั่งการ ในขณะเดียวกัน ปัญหา มันก็หมุนไปตามใจที่เราไปข้องเกี่ยวไปผูกมัด ไปยึดติด โบราณยังบอกว่าปัญหาน่ะมีแล้วล่ะ นะแต่ว่าทำยังไงเราจะ อยู่กับปัญหานั้นได้
เจ้าค่ะ
แบบผูกพันแบบไม่พันผูกกับมันเกี่ยวข้องแบบไม่ข้องเกี่ยวกับมัน ถ้าผูกก็อย่าพันถ้าพันก็อย่าผูกโบราณนั่นบอกถ้าทั้งเข้าไปผูกทั้งเข้าไปพันกับมันชีวิตมันก็จะถูกพันและก็ถูกผูกกับปัญหาจนรู้สึกว่า
<chuckles> เจ้าค่ะ
มันหาทางออกไม่เจอ
อ
เจริญพรื
มก็เลยเป็นที่มาว่าแบบคนก็จะพร่ำบ่นกันไปเพราะว่าไม่ยอมรับ แบบนั้นเองนะเจ้าคะทีนี้ค่ะ
เจริญพร
พอคนเราเนี่ยเขาเรียกว่าทำใจยอมรับปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเหมือนพยายามจะทำให้ได้แต่บางครั้งหรือว่าบางคนเนี่ยไม่สามารถทำได้เจ้าค่ะอย่างงี้ถ้าเกิดว่าคนเราอะเมื่อเจอเรื่องที่ผิดคาดเนี่ยอันดับแรกเลยเราควรทำอย่างไรเจ้าคะ
เวลาเจอ ปัญหาอันดับแรกก็คือ กลับมาอยู่กับตัวเองก่อน
เจ้าค่ะ
ทำใจยอมรับว่าปัญหามันเกิดกับเราแล้ว
เจ้าค่ะ
อย่าหลอกตัวเองว่า มันไม่ใช่ปัญหาของฉัน
อืม <chuckles>
มันเป็นแค่ความฝันหรือเปล่าอย่าโกหกตัวเอง
เจ้าค่ะ
อันดับแรกพื้นๆเลยคือยอมรับกับมันก่อน
เจ้าค่ะ
แล้วก็ตั้งสติ สตินี่แหละคืออาวุธสำคัญในการแก้ปัญหา
เจ้าค่ะ
พอเรามีสติแล้วก็ พยายามหาสาวหาเหตุของมันว่า มันเกิดขึ้นจาก จุดไหนกันแน่ มันเริ่มต้นมาจากจุดไหน ทุกปัญหามีทางออกที่เขาพูดไว้มันไม่ใช่คำพูดที่เท่ๆอย่างเดียวแต่มันใช้ได้
เจ้าค่ะ
ด้วยขอแค่ให้เราตั้งสติก่อน แปลกนะตรงที่ว่า ปัญหาเดียวกัน เจอกับคนสองคน
เจ้าค่ะ
บางคนแก้ได้บางคนคิดว่าตัวเอง มันทำไมมันแก้ยากจังมันคงแก้ไม่ได้นะ
เจ้าค่ะ
ถ้าเราคิดว่ามันแก้ไม่ได้ทำไมคนอื่นเขาแก้ได้ล่ะ
อืม
ปัญหาเหมือนกันแต่ มีวิธีรุก แล้วก็มีวิธีรับแตกต่างกันในคนสองคน
อืมเจ้าค่ะ
ขอแค่เรา ไม่ละความพยายามในการแก้ไขนะเชื่อว่าปัญหานั้น แก้ได้ไม่ยากเย็น
เจ้าค่ะ
เจริญพร
แต่ทีเนี้ย เคยได้ยินเหมือนกันเจ้าค่ะว่าปัญหายิ่งเยอะเราก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น อันนี้เนี่ย ถือว่าจริงไหมเจ้าคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามันจริงเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรทำไมเราเจอปัญหาเยอะมากขึ้นแล้วเราแข็งแกร่งขึ้นได้ขนาดนี้
เจริญพรเป็นคำพูดที่จริงนะ
เจ้าค่ะ
คนที่ไม่เคยผ่านร้อนมาเนี่ยจะไม่รู้จริงๆหรอกว่า ร้อนน่ะมันเป็นยังไงแน่
เจ้าค่ะ
ในทางกลับกันคนที่ไม่เคยผ่านหนาวมาก็จะไม่รู้ว่า หนาวจริงๆนั้น มันเป็นยังไง นะ
เจ้าค่ะ
คนที่ไม่เคยเจอกับปัญหามาก่อน นะ ก็จะไม่รู้หรอกว่า วิธีแก้นั้นมันอยู่ตรงไหน
เจ้าค่ะ
นะ ผู้หลักผู้ใหญ่จึงมักจะแนะนำว่าเวลามีปัญหานี่อย่าเก็บไว้คนเดียวลูกนะ อะไรถามได้ก็ถาม
เจ้าค่ะ
อะไรปรึกษาได้ก็ปรึกษา
เจ้าค่ะ
บางครั้งบางทีเราเกิดปัญหาเราไม่กล้าถามไม่กล้าบอกใครเก็บอยู่คนเดียว
เจ้าค่ะ
ก็เครียดอยู่คนเดียว
<chuckles>
บางครั้งบางทีคนในชีวิตของเราอาจจะช่วยเราแก้ได้
เจ้าค่ะ
บางครั้งทางออกแสงสว่างเขาเรียกว่าแสงที่ปลายอุโมงค์
เจ้าค่ะ
อาจจะอยู่กับคนในชีวิตของเรานะ
เจ้าค่ะ
อาจจะอยู่กับคนรอบข้าง มีปัญหาก็อย่าเก็บไว้คนเดียวเหมือนกับเรา เป่าลมเข้าไปในลูกโป่ง มีปัญหาก็เป่าเข้าไปมีปัญหาก็เป่าเข้าไป
อ
ลูกโป่งก็พองขึ้นพองขึ้นพองขึ้น
ื ม
นะสุดท้ายคนที่คิดว่าปัญหาคงแก้ไม่ได้ลูกโป่งก็ แตกออกไปพอแตกแล้วก็
เจ้าค่ะ
อันตราย นะ
เจ้าค่ะ
ฉะนั้นพยายามสติแหละสำคัญตั้งสติก่อน เป็นเกราะคุ้มกัน
เจ้าค่ะ
พอมีสติ มันจะมี สิ่งสิ่งหนึ่งที่จะตามมาก็คือปัญญา ที่จะคอยแก้ไขปัญหากับเรา หนีปัญหาไม่พ้น นะ ปัญหาจะมากับเราพร้อมกับเราเกิดเลยแล้วก็อยู่กับมันตลอดเวลา
เจ้าค่ะ
พระก็มีปัญหาแบบพระคุณโยมก็มีปัญหาแบบโยมตำรวจมีปัญหาแบบตำรวจคุณครูมีปัญหาแบบคุณครูหมอมีปัญหาแบบหมอ
เจ้าค่ะ
มนุษย์ทุกคนล้วนเจอกับปัญหาพระเจ้าว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเราเจริญพร
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ จริงๆเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ติดตัวมาอยู่แล้วนะเจ้าคะแล้วก็ถ้ามนุษย์เราหรือคนเรา ทำความเข้าใจกับตรงนี้แล้วอยู่ให้ได้
เจริญพร
ก็จะเขาเรียกว่าก็จะ balance ชีวิตได้ดี นะเจ้าคะ
มันอยู่กับเราแน่นอนแหละนะ
ใช่ ต่อให้วันพรุ่งนี้ตื่นมามันก็ต้องเจอไม่มากก็น้อย
ใช่ มันเหมือนกับของคู่กัน
เจ้าค่ะ
เหมือนเหรียญน่ะมันมีสองด้าน
เจ้าค่ะ
ด้านหัวด้านก้อยมีมืดคือปัญหาจะมีแสงสว่างเห็นไหมมันอยู่คู่กันนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันอยู่คู่กันเลย
<chuckles> ใช่เจ้าค่ะ พอมาพูดถึงแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าในหลักธรรมพระพุทธศาสนาเจ้าค่ะมีหลักธรรมหรือว่าแนวความคิดการสอนให้รับมือหรือวิธีแก้ปัญหาอย่างไรบ้างเจ้าคะ
เจริญพร ในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้า ตรัสไว้ชัดเจนนะเวลาที่เราเจอกับปัญหาพระพุทธเจ้าใช้คำว่าภิกษุทั้งหลายสิกขติ
เจ้าค่ะ
สิกขติแปลว่า ศึกษามันนะ พิจารณามัน
เจ้าค่ะ
ขบมันให้ละเอียด แล้วก็ ใช้ปัญหานี้แหละ เป็นอุปกรณ์ของการเรียนรู้เพื่อที่จะเข้าไปสู่ปัญญาของเรา
อื
เหมือนกับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ
ม
ทรงหาวิธี ออกจากปัญหาคือหาวิธีพ้นจากความทุกข์
เจ้าค่ะ
ดูซิว่าความทุกข์มันเป็นยังไงสิกขติ สิกขติ <laughs> จนเจอว่าอ๋อ ต้นเหตุของความทุกข์นี่มาจากตัณหาความอยากนะ
เจ้าค่ะ
และจะเอาวิธี ชนะมันได้ยังไงนะ
เจ้าค่ะ
ก็มองไปอีกนะพระองค์ไม่ได้หยุด ไม่ได้ท้อไม่ได้ละความพยายาม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มีสติอยู่ตลอดเวลาพอมีสติแล้วเราก็มองเห็นทางออกแล้ว
อืม
นี่แหละวิธีแก้ไขในพุทธศาสนา
อ๋อ
วิธีมองปัญหาในทัศนะของพระพุทธศาสนาขอเจริญพร
เจ้าค่ะ สติก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการแรกและสำคัญที่สุด ในการที่จะช่วยแก้ปัญหาในสิ่งที่เราเจอในทุกๆวันเลยนะเจ้าคะ
เจริญพรแต่แปลกนะ คำว่าสตินี่ พูดกันบ่อย
เจ้าค่ะ
นะแล้วก็เป็นคำที่ ได้ยินง่าย
เจ้าค่ะ
สอเสือ ตอเต่าสระอิสติ
เจ้าค่ะ
แต่ว่าใช้กันไม่เป็น
และนี่ก็คือช่วงแรกของรายการธรรมาภิบาลนะคะ เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
เจ้าค่ะ
คนมักจะคิดสั้นหลายคนท้อแท้ห่อเหี่ยวใจหดหู่อยู่ในช่วงขาลงจิตมันตก
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน
เขาไม่ได้อยู่กับเราตลอดหรอก
อืมเจ้าค่ะ
เขามาแล้ว ก็จากไป
เจ้าค่ะ
แต่เราต้องเตรียมใจต้อนรับเขาให้ดีนะเขาอาจจะมาใหม่ก็ได้
เจ้าค่ะ
<laughs> ความสุขความสบายใจก็เหมือนกันเขาเหมือนแขกมาเยือน
เจ้าค่ะ
มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปชีวิตเรามันจะเป็นอย่างนี้ก็คือเจอกับสิ่งที่เรียกว่าฤดูกาลชีวิต
เจ้าค่ะ
เจอทั้ง ฤดูร้อน
เจ้าค่ะ
ร้อนใจปัญหาร้อนใจร้อนเงินร้อนงานร้อนสุขภาพร้อนหนี้ นะ
อืมเจ้าค่ะ
ฤดูหนาว เจอปัญหาหันหน้าไปปรึกษาใคร บางครั้งเหมือนไม่มีใครแก้ให้เราได้เลย นะ มันหนาวเหน็บสุดขั้วหัวใจ
เจ้าค่ะ
มันพึ่งใครไม่ได้อันเนี้ยเราต้องพึ่งตัวของเราเอง
เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
ถ้ามียังมีฤดูฝนอีกนะ
เจ้าค่ะ
ต้องเข้าใจฤดูกาลของชีวิตก่อน
เจ้าค่ะ
ฤดูฝนเป็นยังไง เงินมันก็พอมีเก็บ การงานเหมือนจะได้โบนัส
เจ้าค่ะ
เรียนอยู่เหมือนเกรดจะดี
ค่ะ
ความรักกำลังไปได้สวย เนี่ยช่วงนี้เป็นไฮซีซั่น <laughs> มันสบายใจ
<laughs>
มันรู้สึกว่าปัญหามันน้อยมันไม่มีปัญหามันมีความสุขนะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้ชีวิตมันมีสี่ฤดู ร้อนหนาวฝน แล้ง
เจ้าค่ะ
แล้งเนี่ยเป็นขาลงของคนทุกคน
อืม
เวลาอยู่ในนี้แหละคุณน้ำผึ้ง
เจ้าค่ะ
คนมักจะคิดสั้นหลายคนท้อแท้ห่อเหี่ยวใจหดหู่อยู่ในช่วงขาลงจิตมันตก
ใช่เจ้าค่ะ
<laughs> อันเนี้ยจิตมันตกเนี่ยอันตรายจิตตกเนี่ยคิดว่าตัวเองมีปัญหาเยอะ พอจิตมันตกแล้ว ไม่รู้จักวิธีที่จะยกจิตขึ้นมา
เจ้าค่ะ
มันเป็นทุกข์ management ไม่ได้
เจ้าค่ะ
ทุกข์ management ไม่เป็น
<chuckles>
บริหารจัดการปัญหาบริหารจัดการทุกข์ไม่ได้
บริหารจัดการปัญหาทุกข์ไม่ได้
ลำบาก นะโดย ต้องมีธรรมะเป็นที่พึ่งนะถึงจะยกขึ้นได้นะ
เจ้าค่ะ
ช่วงที่เราอยู่ตรงนี้ พยายามตั้งสติใหม่แล้วนะสำคัญนะพยายามตั้งสติแล้วก็บอกกับตัวเองว่า
เจ้าค่ะ
ฉันจะต้องไปต่อได้สินะ คนที่แย่กว่าฉันเนี่ยมีเยอะมากบนโลกใบนี้
ใช่เจ้าค่ะ
<laughs> เนี่ยฉันเจอปัญหาแค่นี้อ่ะ <laughs> โอ้ฉันใช้ชีวิตมาขนาดนี้ปัญหาหลายอย่างฉันก็ผ่านมาได้แล้วทำไมมาเจอปัญหานี้ ทำไมฉันจะก้าวข้ามมันไปไม่ได้ล่ะนะ นี่แหละ ชีวิตเราเหมือนกับตัว W เลยนะ ขึ้นลงเมื่อกี้กราฟชีวิตใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เบอร์ Y เว็บขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเส้นตรงก็ตายอย่างที่บอก <laughs> ไม่ใช่ชีวิตคนไม่ใช่ชีวิตมนุษย์
<chuckles> ผิดธรรมชาติ <chuckles>
<laughs> คือเวลามีปัญหาเนี่ย เวลาที่เราใช้ชีวิตไปเนี่ยเวลามีความทุกข์หงุดหงิดปัญหาเนี่ย ปัญญา ทางออก ความสุขมันจ่อคิวรออยู่นะ
เจ้าค่ะ
แต่เราต้องเดินผ่านมันไปก่อน
เจ้าค่ะ
คนไม่ชอบเดินผ่านเนี่ย คือไปไม่ได้หรอกมันมากันไว้แล้วนะไม่อยากผ่านไปอะไรประมาณนี้
เจ้าค่ะ
แต่พอผ่านมาได้ความสุขรออยู่ปัญญารออยู่ความสำเร็จรออยู่
เจ้าค่ะ
นะแต่พอมาถึงตรงนี้ ปัญหามันก็จ่อคิวรออีกนะ
สลับกันไปนะเจ้าค่ะ
มันจะสลับกันไป สุขทุกข์นะปัญหาปัญญาความรู้ประสบการณ์นะ
เจ้าค่ะ
ปัญหาความยากลำบากมันจึงเป็น มหาลัยชั้นสูงของการฝึกยอดคน
เจ้าค่ะ
มันเป็นด่านเป็นด่านเหมือนน้ำทะเลนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
เป็นยังไงถ้ามันขึ้นแล้วมันก็จะ ลงเมื่อลงถึงที่สุดแล้วมันก็จะ ขึ้น คนเราเวลามีความสุขมากๆแล้วสุดท้ายความทุกข์มันก็จะจ่อคิวอยู่เหมือนกันปัญหามันก็รอจ่อคิวอยู่เมื่อปัญหาหนักมากความทุกข์หนักมาก
เจ้าค่ะ
เหมือนคลื่นทีนี้
เจ้าค่ะ
ความสุขอันยิ่งใหญ่มันก็จ่อคิวรออยู่ปัญญาอันยิ่งใหญ่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่จ่อคิวรออยู่ คนส่วนมากเผชิญปัญหานะ กดดันโอ้โหกดดันอย่างมากแต่พอผ่านจุดนี้ไปได้นะ บางคนเป็นยอดคน
อืมเจ้าค่ะ
บางคนประสบความสำเร็จในระดับสูง
เจ้าค่ะ
เอาง่ายๆ พื้นๆเลยนักวิทยาศาสตร์ทุกคนเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ทุกคนต้องเจอปัญหานะ
ใช่เจ้าค่ะ
พอผ่านปัญหาแล้วเป็นบุคคลอัจฉริยะระดับโลก
ใช่เจ้าค่ะ
เอาง่ายๆอเล็กซานเดอร์เฟลมิงเนี่ย เขาเพาะเลี้ยง แบคทีเรีย
อืมเจ้าค่ะ
กำลังคิดว่างานนี้ดีเลยทดลองอยู่ๆเชื้อราก็มากัดกินแบคทีเรียตายเกลี้ยง เอาเกิดปัญหาแล้วทีนี้ ใช้เวลาเพาะ ตั้งนาน <laughs> นี่งานฉันจะมาล้มเหลวเพราะ เชื้อราเหรอ
เชื้อราแค่นี้
เป็นปัญหาตลอดปวดหัว แต่อยู่ๆวันหนึ่งเอ๊ะ ถ้าเชื้อรามันมา กัดกินแบคทีเรียได้แล้วมันแปรสภาพเป็นอย่างนี้แสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง
อ
จึงเป็นืที่มาของการคิดค้นยาปฏิชีวนะขึ้นมา
ม อืม
แล้วใช้กันทั่วโลก
อ
เห็นืไหม
มเจ้าค่ะ
เวลามีปัญหามันก็มีปัญญาอยู่ตรงนั้นแหละ เวลามีความสุขมันเวลามีความทุกข์มันก็มีความสุขอยู่ตรงนั้น
เจ้าค่ะ
นะฮะ ปัญหาของอีกคนคือเอดิสันไง อ้าวทำไมโลกนี้มันมืด
เจ้าค่ะ
โลกมันมืดมันอยู่ไม่ค่อยได้มันลำบากมันทำอะไรก็ไม่สะดวกสบาย
เจ้าค่ะ
มีปัญหาหลายดีแล้ว เข้าใจกับมันแล้วก็หาวิธีแก้พอแก้ได้เป็นไงสะดวกสบายขึ้นเห็นไหมฮะ
<laughs>
มีแสงสว่างทั่วโลกเลยนะ
เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
นี่ก็ฝากไว้ให้คนที่ กำลังมีปัญหาอยู่ได้คบคิดพิจารณา
อืมเจ้าค่ะ
ว่าเราจะมีวิธีต่อยอดวิธีคิดเหล่านี้ได้ยังไงอาจจะเรียน
อืมเจ้าค่ะเรียกว่าจริงๆปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตมนุษย์มันก็มีเขาเรียกว่าในดีมีเสียในเสียมีดี
ใช่ถูกต้องครับในดีมีเสียในเสียมีดีนั่นแหละ
นะเจ้าคะ โอ้โฮนี่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะแล้วก็ทุกคนเลยเนี่ยได้ยินคำนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ในทุกช่วงชีวิตของคนเราเลยนะคะในของเราในชีวิตประจำวันเลย อยากให้ได้ยินคำนี้มากเลยที่พระอาจารย์ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยทีนี้ค่ะ
เจริญพร
สำหรับ ในช่วง ท้ายเนี่ยค่ะเมื่อกี้เหมือนพระอาจารย์ก็บอกไปแล้วว่าเวลามีปัญหารุมเร้ามันก็เหมือน เป่าลมใส่ลูกโป่งใช่ไหมเจ้าคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พูดคุยหรือว่าจัดการบริหารกับทุกข์ไม่เป็นมันก็จะระเบิดออกมาใช่ไหมเจ้าคะทีนี้ถ้าเกิดว่าบางคนน่ะเขาจัดการไม่ได้สักทีอะพอปัญหารุมเร้าแบบนี้แล้วเนี่ยเขาจะต้องจัดการยังไงเจ้าคะ
เจริญพร
ก่อนที่มันจะระเบิดเนี่ยเจ้าค่ะ
ก่อนที่มันจะระเบิดนะ
ใช่เจ้าค่ะ
คุณโยมน้ำผึ้งเห็นแก้วใบนี้ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
มันเหมือนกับปัญหานี่แหละ คิดว่าน่าจะหนักประมาณเท่าไหร่
ประมาณ200กรัม
น่าจะประมาณนี้ถูกต้องประมาณนี้แหละครับ
ใช่เจ้าค่ะ
แต่จริงๆพระ ต้องการสื่อให้คุณน้ำผึ้งแล้วก็ คุณโยมที่รับชมรายการได้เห็นว่า จริงๆไม่สำคัญหรอกว่าปัญหาที่อยู่ในมือไม่สำคัญว่ามันจะหนักเท่าไหร่ ถ้าถือว่าอย่างนี้1นาทีไม่หนักมากนัก
เจ้าค่ะ
1ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นยังไง
เริ่มเมื่อยเริ่มตึง
มันจะเมื่อยจะหนัก3ชั่วโมง แขนมีปัญหา
เจ้าค่ะ
ถ้าถือไว้ทั้งวันนะ
ไม่ไหวค่ะแขนพังไปเลยเจ้าค่ะ
ต้องเรียกรถพยาบาลละ
เจ้าค่ะ <laughs>
พระควรจะทำยังไง
ต้องวางเจ้าค่ะ
อ๋อนี่คุณน้ำผึ้งสอนพระเลยนะ
<laughs> จะได้ไม่เมื่อยไม่หนักเจ้าค่ะ
เอาลองเชื่อตามที่คุณน้ำผึ้งบอกดู
<laughs>
คุณน้ำผึ้งบอกว่าพระอาจารย์ถ้าหนักก็วางเอาลองวางดูดูสิจะเป็นยังไง มันเริ่มรู้สึกเบาแล้วนะ
เจ้าค่ะ
เวลามีปัญหาให้ลองทำแบบนี้ก่อนแล้วตั้งสติ
เจ้าค่ะ
มองปัญหา มองปัญหา
อืม
มันเป็นยังไงนะ ปัญหาที่เราเจออยู่เนี่ย
เจ้าค่ะ
เสร็จแล้ว มองอย่างเดียวไม่พอนะ ไม่ใช่แค่วางนะ
เจ้าค่ะ
เอาละสติมีกำลังแล้ว มา รับผิดชอบปัญหานี้ใหม่ ยอมรับความจริงว่าเราเกิดปัญหาแล้ว
อืม
เอายังไงดีแล้วมันก็จะดำเนินชีวิตไปได้ตลอด
เจ้าค่ะ
เมื่อไหร่ก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหนักมันท้อวางลงสักนิดนึงก่อน ให้มันเบา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ปล่อยวาง
เจ้าค่ะ
เคล็ดลับในพุทธศาสนาก็คือปล่อยวางก่อน
อืมเจ้าค่ะ
ปัญหาแก้ได้หรือแก้ไม่ได้เราก็ต้องปล่อยวางก่อนคือปัญหาในชีวิตเรามันจะมี2อย่าง1ปัญหาข้างนอก
เจ้าค่ะ
2ปัญหาข้างใน
เจ้าค่ะ
ปัญหาข้างนอกนี่บางครั้งเราก็แก้ได้ บางครั้งเราก็แก้ไม่ได้ขึ้นกับว่าเรื่องนั้น มันหนักมันเบา
เจ้าค่ะ
ปัญหามันใหญ่ปัญหามันเล็กขนาดไหน นะแต่ปัญหาข้างในนี่ เราสามารถแก้ได้ทันทีเลย
เจ้าค่ะ
ที่นี่ตรงนี้เดี๋ยวนี้ อาตมาพูดไปแล้วเมื่อต้นรายการว่าใจเราเป็นยังไงโลกมันก็จะ เป็นอย่างนั้น
เจ้าค่ะ
นะแต่เราต้องฝึกใจนะเจริญสติสตินั้นสำคัญพอเจริญสติบ่อยเรามักจะได้ยินว่า
เจ้าค่ะ
ปัญหามันเป็นขนมหวานสำหรับคนปฏิบัติธรรม
อืมเจ้าค่ะ
คือคนเจริญสติ หรือปัญหาเป็นขนมหวานสำหรับคนปฏิบัติธรรมหรือความทุกข์นั่นแหละมาเลยเราเจออยู่แล้วนะพอเราเจอพอสติมีกำลังตั้งสติได้เราสามารถที่จะเปลี่ยนจากปัญหา เป็นปัญญาได้พอเรามีสติปุ๊บเพ่งมันปุ๊บ เราสามารถที่จะ เปลี่ยนเคราะห์ให้เป็นโชค เปลี่ยนโรคให้เป็นคุณครูได้
เจ้าค่ะ
พลิกวิกฤตเป็น
โอกาส
ใช่ถูกต้อง
เจ้าค่ะ
นะเก่งมากนะ
<chuckles>
เห็นไหมว่าปัญหาดีแล้วสิกขติพุทธเจ้าบอกสิกขติสิกขติดูมันสังเกตมัน
เจ้าค่ะ
พิจารณามันแล้วเราจะเห็นโอกาส อย่าปล่อยให้ปัญหามันเข้ามาเฉยๆแล้วหนักใจเฉยๆอย่าปล่อยให้อากาศโอกาสมันกลายเป็นอากาศ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ใช่ไหมโอกาสมันมาแล้วโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้ศึกษาประสบการณ์นะปัญญามันมาแล้วล่ะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เรียนรู้มันศึกษามันแล้วเราจะได้ ปัญญาจากปัญหาที่เกิดขึ้นขอเจริญพร
อืม อา เจ้าค่ะก็ เรียกว่าได้ความรู้กันไปเยอะเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านค่ะวันนี้เนี่ย เพิ่งเข้ามาดู Facebook Live ในช่วงท้ายนี้นะคะแล้วก็อยากจะ ดูตั้งแต่แรกเนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้นะคะผ่านทาง Facebook รากแก้วศาสนทายาทของเรานะคะแล้วก็ในช่วงท้ายนี้ค่ะอยากให้พระอาจารย์เจ้าค่ะช่วยฝาก การใช้สติการปล่อยวางทุกข์และปัญหาของทุกคนของมนุษย์ทั้งโลกเลยค่ะอยากให้ฝากไว้ในช่วงท้ายนี้ค่ะว่า ต้องใช้สติหรือว่าปล่อยวางอย่างไรจะได้ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร ขอฝาก ท่านผู้ชมที่รับชมรายการอยู่เป็นคำกลอนสั้นๆนะฮะว่าหน้าที่เราเป็นเรื่องภายนอก การปล่อยวางเป็นเรื่องภายใน มีปัญหาก็ต้องแก้ไข แก้ได้หรือไม่ได้ใจก็ต้องปล่อยวางขอเจริญพรธรรมสวัสดี
สาธุ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธรรมาภิบาลในสัปดาห์นี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง Facebook ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้ค่ะ และอย่าลืมนะคะธรรมะค่ะไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไป คุณผู้ชมสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ